มาพูดถึงค่าแนะนำนะครับ ค่าแนะนำตำแหน่งไหน ก็ได้เท่ากันตามในตารางที่เห็นเลยนะครับ ต่อให้ตำแหน่งสูงขึ้นก็ได้ 1% เท่ากันอันนี้คือค่าแนะนำชัดๆไปเลยนะครับซึ่งไม่จำเป็นต้องมีบัตรนายหน้าก็แนะนำได้ นะครับโดยก็จะได้ 1% ตั้งแต่วันนี้และตลอดไป จากการที่เราแนะนำ ลูกค้าหรือคนรู้จักเราเข้ามาสมัครสมาชิกต่อจากเราดังนั้นในระบบคือเราคือเป็นผู้แนะนำ ใครแนะนำก่อน คนนั้นได้ค่าแนะนำ ตลอดไปเพราะว่าห้ามย้ายสายงานอันนี้คือกฎเหล็ก ของทางศรีกรุงโบรคเกอร์หรือแผน MGM กำหนดไว้ว่า ใครแนะนำก่อน คนนั้นได้ค่าแนะนำไป ดังนั้นถ้าเราแนะนำเพื่อนวันนี้ เพื่อนสมัครต่อจากเรา เรียบร้อยแล้วพรุ่งนี้มีเพื่อนอีกคนไปชวนคนนี้สมัครไม่ได้แล้ว เพราะเราเป็นคนแนะนำก่อนโอเคไหมดังนั้นจึงเป็นที่มาว่าหลายๆคนที่เขาพูดกันว่าเขาไม่ขายและเขาขยายอย่างเดียวเพราะเขาต้องการเป็นคนแรกที่จะแนะนำคนรู้จักเขาก่อนคนอื่น ด้วยนะครับ เราแนะนำเข้ามาแล้ว สมมุติเราแนะนำเข้ามาปั๊บแล้วเขา รู้สึกว่าเขาอยากทำธุรกิจเขาเติบโต ในแผนธุรกิจของศรีกรุงนะครับเขาไปสอบบัตรนายหน้าสมมุติเราอยู่ระดับ6เราไม่มีบัตรนะครับสมมุตินะครับเรายังไม่มีบัตรเราไปแนะนำคนมีบัตรนายหน้าแล้วเขาเข้ามาเขาอยู่ระดับ5เลย ถูกไหมครับเขาจะสูงกว่าเรา มีหลายคำถามนะครับทีมงานผมถามเยอะว่าแล้วแบบนี้ได้ค่าแนะนำไหมคำตอบคือได้ ค่าแนะนำเนี่ย นะครับแยกออกมาคิดต่างหากเลยว่าเราแนะนำไม่ว่าใครก็ตามเราได้เสมอไม่ว่าเขาจะขึ้นไปตำแหน่งไหนเขาไปอยู่ตำแหน่ง ระดับ1ตำแหน่ง Beyond เราก็ยังได้อยู่นะครับ 1% ไม่น้อยนะครับเพราะว่าเขาจะคิดเบี้ยปีต่อให้ด้วย ทุกปีเนี่ยลูกค้าบริโภคเราก็ได้ตลอดเราเหนื่อยครั้งเดียวแต่เราได้ตลอดไป นะครับแล้วก็ได้ทุกประกัน วินาศภัยด้วย นะครับไม่ว่าจะเป็น ประกันอัคคีภัยประกันอุบัติเหตุประกันอื่นๆได้หมดเลย นะครับแต่เราจะได้ 1% ต่อเมื่อ คนที่เราแนะนำเนี่ยซื้อบริโภคนะครับหรือขายบนรหัสเขาเท่านั้น นะครับ เราจะได้ 1% คำนวณจากเบี้ยสุทธิ บนรหัสที่เราแนะนำ นะครับจริงๆ 1% เนี่ยบางคนไปมองอย่างนี้ครับ อันนี้ผมขอขยายความบรรทัดนี้เลยนะ บางคนไปมองว่า 1% เนี่ย โอ้โหถ้าเราแนะนำเพื่อนเข้ามาซื้อเบี้ยประกันรถ เอา 20,000 เลยนะ ก็ได้แค่200อะสิ มันดูน้อย ไม่เอาดีกว่าไม่แนะนำขายดีกว่า นี่คือความคิดของคนนะครับ แบบนั้นที่คิดว่าเงิน 1% มันน้อยแต่ผมอยากให้คิดแบบนี้ว่าแล้วถ้าคนที่เราแนะนำเข้ามาแล้วเกิด เขาเข้ามาแล้วเขามาฟังวันนี้แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากทำธุรกิจ เขาไปสอบบัตรนายหน้าผ่าน หรือเขาเติบโตขึ้นไประดับ4 3 2 1คุณลองคิดดูว่าเขาจะขายเบี้ยได้กี่แสนหรือกี่ล้าน บนรหัสเขาดังนั้น 1% ถ้าเกิดว่าเขาขายเบี้ย ได้ 300,000 สมมุตินะครับ เท่าไหร่ คูณหน่อยเร็ว เอาสิถ้าเราแนะนำคนที่มีบัตรนายหน้าเข้ามาในระบบของศรีกรุง มันได้ 1% ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเขามีบัตรนายหน้าแล้วเขาขายได้ 300,000 แล้วได้กี่บาทครับ 3,000 ขอบคุณครับคุณพลอย แล้วมันน้อยไหม น้อยไหมอันจริงๆมันน้อยไหม เห็นไหมครับ มันเปลี่ยนไปเลยนะ กับแค่ 1% ถ้าคุณมันอยู่ที่ว่าคุณไม่รู้หรอกครับว่าคุณแนะนำเขาเข้ามาแล้วเขาอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ก็ได้นะ ถูกไหมดังนั้นมันไม่ได้จบแค่200 บาทนะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะ แนะนำเลยสิ่งนี้คุณจะต้องไป บอก ทีมงานหรือว่าบอกใจตัวเองว่าจริงๆค่าแนะนำ 1% มันมหาศาลมากนะครับ แนะนำเราไม่เสียเพื่อนด้วยนะครับ เพราะว่า ค่าสมัครมันแค่200 บาทแล้วก็ได้ความคุ้มครองเป็น PA ประกันอุบัติเหตุด้วยไม่ได้เสียเปล่าถูกไหมครับ ต่อให้เขารู้สึกว่าส่วนลดได้ไม่คุ้มเบี้ยแพงไม่ซื้อแล้วไม่ชอบไม่ประทับใจเราก็ยังเป็นเพื่อนกันได้ต่อ มันไม่เหมือนกับ บางอย่างที่เราแนะนำไปแล้วมีโอกาสมีความเสี่ยงอันนี้ก็อยากจะบอกไว้ว่ามันน่าแนะนำแค่ไหน นะครับ ช่อง